โอ้สวัสดีครับ เจ้าเวฟร้อยสิบไอคันนี้ โอ้แต่งสวยงามไม่เบานะครับ เข้าที่สังเกตดูนะครับโอ้อาร์มย่นนะครับ ส่วนอาร์มเป็นอาร์มของ
ระวัง
เวฟปลาวานแต่ว่าเจ้าของย่น ดูสวยงามนะครับกระแสย่นกำลังมาแรงอยู่ ส่วนลูกสูบแหวนก็เป็นลูกห้าสาม แคม แคมเบอร์ อ๋อแคมเบอร์หนึ่งนะครับ แคมเบอร์หนึ่ง เรือนลิ้นเร่ง
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมิล ความแรงเจ้าของว่าว่าไม่ธรรมดานะครับ แต่ไม่ระบุว่าได้เท่าไหร่แต่บอกว่าความแรงได้อยู่ แต่วันนี้รถแรงคันนี้เจ้าของจะมาเพิ่มความแรงโดยการ
เปลี่ยนปลอกแฮนด์
อ๋อโดยการใส่ปลอกแฮนด์เอาสีอะไรครับ
สีแดง
โอ้สีแดงครับ ถ้าใส่ปลอกแฮนด์แต่งสีแดงสีสดใสนี้ เจ้าของคิดว่าความแรงคงจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับใช่ไหมนาย
ใช่แล้วยี่สิบยี่สิบ
ไอ เออความแรงจะเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบอ่าช่างใหญ่เราจัดการด้วยครับ
จะเพลงเอาแดงไว้ก่อน
ตลกขบขันนะครับ
ว่าจาวสีเหลือง
อืม
หาหลายร้าน
อยากทราบว่าปลอกแฮนด์ร้านเราที่เป็นของแต่งสีแดงนี้ใส่ไปแล้วความแรงจะเพิ่มไหมครับ
ช่างประจำร้านของเราสุดหล่อ สาวมา
มาทุกวันไม่ได้ครับถ้ามาทุกวันแล้วอันตรายครับ สาวจะแวะเวียนมาประจำเลย นี่เลยครับเจ้าของเลือก เจ้าของเลือกเป็นสีแดงนะครับ
ร้านนี้แหละ แต่ถอดออกหมดแล้ว
อืม
ไปอยู่กับรถอีกคันหนึ่ง
บาเจียจองเป็นไทยหรือยัง เอาไอ้ตัวนั้นมามาเจียหน่อยก็ได้นี่
จีจงไม่ใส่
เออ ลูกยางอ่าครับมีการเจียแต่งนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันจะมีบั๊กมีนูนขึ้นมา เจียให้เรียบเพื่อการเพื่อจะได้ให้ใส่ง่ายครับ อ่านะครับ สีสดใสสวยงามนะครับเหมาะสำหรับรถแรง เจ้าของว่าอย่างนั้น เจ้าของว่าถ้าใส่แล้วมันจะเพิ่มความแรงอีกเท่าไหร่นะว่าดังๆสิ
ยี่สิบ
<laughs>
ร้อยแปด
เออไอ้นี้ร้อยเท่าไหร่แล้ว
ร้อยหกกว่า
หกอ๋อร้อยหกครับ ฉะนั้นใครที่มีรถแรงครับอยากเพิ่มความแรงอีกยี่สิบเชิญครับ น่าดูแลสวยงาม
เราผมออกแล้วเนอะ
พอใจไหมครับเจ้าของสีนี้
พอใจอยู่ครับ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวพี่ปะ
สวยงาม รถก็ดูแต่งได้สวยอยู่แล้ว เจอปลอกแฮนด์สีฉูดฉาดสวยงามก็เพิ่มความสวยไปอีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม